อยากถามคุณโป้งว่าทำไมถึงตัดสินใจลงเล่นการเมืองในสนามเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราอีกครั้งครับ
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยเมืองฉะเชิงเทราของเราเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีอะไรที่พัฒนาได้อีกหลายอย่างมากเลยนะครับก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้มี ทีมงานของคนรุ่นใหม่นะครับปลดล็อก การบริหารเมืองฉะเชิงเทราของเราเนี่ยให้มีการผลัดถ่าย นะครับให้สู่คนรุ่นใหม่ๆครับก็เลยลงสมัคร นะครับทีมงานผมที่เป็น กลุ่มคน รุ่นใหม่นะครับคนที่มีความรู้ความสามารถก็พร้อมที่จะเข้ามา พัฒนาเมืองแปดริ้วของเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวเมืองของเราเนี่ยถ้ามองโดยภาพรวมก็เป็นศูนย์กลางของจังหวัดของเราด้วยนะครับยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันควรจะต้องทำครับ
การตัดสินใจในครั้งนี้นี่ยากไหมครับเพราะเห็นมาสมัครวันสุดท้าย ของการรับสมัครครับ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยการสมัครเนี่ยที่ผมไปสมัครวันสุดท้ายเนื่องจากว่าในระหว่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยผมก็ต้องดูก่อนว่า มี คู่แข่งนะครับผู้สมัครเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับเราจะได้ ประเมินสถานการณ์ความพร้อมต่างๆนะครับถ้าหากว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีผู้สมัครนะครับที่มีความรู้ความสามารถที่พร้อมนะครับเป็นคนที่มี มีพลังในการทำงานที่ดีผมก็จริงๆผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ
แต่นี่พอเราเห็นว่ามีผู้สมัครเป็นตัวเลือกให้ประชาชนน้อยจึงลงสมัครเข้าไปในสนามใช่ไหม
ใช่ครับพอมี บ้านใหญ่นะครับส่งผู้สมัครเพียงคนเดียวนะครับที่ลงมาก็ผมก็ต้องสมัครเข้าไปเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับในการที่จะอาสาเข้ามาพัฒนาบ้านเราเป็นตัวเลือกให้ประชาชน
ผลคะแนนครั้งที่ผ่านมามีผลต่อการตัดสินใจไหมครับ
อืมจริงๆไม่มีนะครับเพราะว่าในความตั้งใจของเราเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำงานเพื่อตัวจังหวัดฉะเชิงเทราของเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ดูแก้ไขปัญหาและการ ช่วยกันทางหน่วยงานราชการเนี่ย ระดมความคิดนะครับวางแผนผังเมืองของ ของจังหวัดเรานะครับรวมทั้งตอนที่เป็นตำแหน่งที่ปรึกษา รัฐมนตรีช่วยว่าการสาธารณสุขช่วงนั้นโควิดพอดีนะครับก็มีการวางแผนร่วมกันกับทางสาธารณสุขจังหวัดทั้งในเรื่องการระดมวัคซีนจนจังหวัดฉะเชิงเทราของเราเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนนะครับประชากรมากเป็นอันดับสามของประเทศนะครับรวมทั้งการผลักดันงบประมาณอาคารโรงพยาบาล อาคารหลังใหม่ นะครับแล้วก็การจัดทำระบบ ซี ซี โอ Care เพื่อบริหารจัดการ ผู้ป่วยโควิดนะครับให้ได้รับ การบริการหรือการรักษาที่รวดเร็วกว่าเดิมนะครับทั้งหมดเนี่ยเราก็ ทำมาเพื่อเมืองฉะเชิงเทราของเรามาตลอดนะครับแล้วผมก็มองว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันยังพัฒนาต่อได้อีกคะแนนในครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการบอกว่าประชาชนเนี่ยก็ อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังยังไปไม่สุดนะครับครั้งนี้ผมก็ อาสาเข้ามาเพื่อที่จะเอาความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วก็พลังในการทำงานที่มีเนี่ยมา พัฒนาบ้านเราอีกครั้งหนึ่งครับ
นัดนี้ไปถือเป็นนัดล้างตากับบ้านใหญ่หรือเปล่าครับนี้
คือเรื่องของของการเมืองการบริหารบ้านเมืองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องการล้างตาหรือว่าจะเป็นเหมือนมวยคู่ชกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือตัวเราเองเราก็มาด้วยความตั้งใจนะครับทางผู้สมัคร ทุกท่านผมก็เชื่อว่ามาด้วยความตั้งใจนะครับสุดท้ายมันก็เป็นการแข่งขันในด้านของนโยบายนะครับ ทัศนคติของผู้สมัครนะครับว่าเราจะตั้งใจมาทำอะไรเพื่อเมืองของเราบ้างมองเห็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆไหมนะครับแล้วก็เข้าใจถึงความต้องการของ ของผู้คนในพื้นที่หรือเปล่ามันเป็นการมาแข่งขันในเชิงนโยบายนะครับก็คงไม่ได้มาล้างตาอะไรกันนะครับไม่เราไม่ได้ขึ้นชกกับนักมวยครับ
นโยบายในอนาคตที่เราอยากทำให้เมืองฉะเชิงเทราอันนี้เรามองอะไรที่อยากจะทำไว้บ้างครับ
โอ้จริงๆนโยบายเนี่ยผมใช้เวลากับทีมนะครับในการที่มากลั่นกรองแล้วก็รวบรวมเนี่ยอยู่ สักพักเลยนะครับจนออกมาเป็นชุด นโยบายว่าเปลี่ยนไปด้วยกันนะครับ ในการเปลี่ยนครั้งนี้มันมีนโยบายที่ในมุมกว้างๆนะครับอย่างเช่น ในปัจจุบันเนี่ยโลกของการเรียนรู้เนี่ยมันเปลี่ยนไปการค้าก็เปลี่ยนไปนะครับตลาดการค้าขายในโลกออนไลน์เนี่ยเปิดกว้างให้สำหรับคนทุกชนชั้นเลยแล้วก็ทุกคนนะครับเราจึงมีนโยบายเปลี่ยนศูนย์การเรียนรู้เนี่ยซึ่งเป็นอาคารที่พร้อมอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นโรงเรียนตลาดออนไลน์นะครับเพื่อที่จะ นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องการค้าในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายนะครับเรื่องวิธีการจัดการนะครับเรื่องเทคนิคทางการตลาดแล้วก็ภาษีต่างๆเนี่ยมาเปิดให้การอบรมแก่ประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่บางทีเขาอาจจะขาดโอกาสในการศึกษาในในวัยเด็กหรือว่าประสบปัญหาต่างๆทำให้การศึกษาของเขาเนี่ยต้องหยุดชะงักไปในวัยเด็กในวัยเรียนนะครับเราก็จะเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้รวมทั้งแม่ค้าที่ขายของอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของในตลาดของทำที่บ้านสินค้าทุกอย่างเนี่ยเราจะมาให้ความรู้เขาให้เขาเปิดกว้างสร้างรายได้กลับมา ให้กับทุกบ้านทุกครัวเรือนเลยอันนี้ผมว่ามันจะเป็นการ ให้ความรู้ที่มันจะอยู่ติดตัวคนตลอดไปนะครับแล้วก็ มันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แบบยั่งยืนโดยที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ มีต้นทุนอะไรมากมายเหมือนการจะไปเปิดร้านค้าร้านหนึ่ง นะครับ นโยบายต่อมาเนี่ยเรื่องปัญหาขยะก็ยังเป็นปัญหา ที่มีทุกท้องถิ่นเลยนะครับอย่างเราถ้าเราทราบกันเนี่ยหรือบางท่านอาจจะไม่ทราบกองขยะของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยกองมหึมาเลย นะครับเราก็มีนโยบายที่จะผลักดันโครงการเนี่ยไม่ว่าจะ ทำเรื่องงบประมาณตัวเองหรือร่วมเป็นระบบ พี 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 กับภาคเอกชนเนี่ยในการทำโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับหลังจากที่การคัดแยกขยะรีไซเคิลเสร็จแล้วเนี่ยขยะเปียกเนี่ยเรามาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ อาร์ ดี เอฟ นะครับซึ่งหลายที่เนี่ยท้องถิ่นหลายที่ทำกันไปแล้ว นะครับเงินที่ขายไฟกลับให้รัฐเนี่ยกลับมาเนี่ยจากพลังงานขยะเนี่ยเราจะได้เอามาพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาชุมชนของเราต่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องพื้นที่ว่างเปล่านะครับที่มีอยู่ ในตัวเมืองอันน้อยนิดของเราเนี่ยพื้นที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยจริงๆมีพื้นที่แค่ สิบสองจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรเองนะครับแต่มันมีพื้นที่ว่างต่างๆเนี่ยที่มัน มันยังสามารถทำประโยชน์ได้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นลานลานกิจกรรมริมน้ำ นะครับนั่นคือแลนด์มาร์คของเมืองของเราเนี่ยผมก็มองว่าถ้าหากว่าเราเปิดให้เอกชนเนี่ยสามารถมาใช้งานได้ครับจัดเป็นถนนคนเดินเป็นลานกิจกรรมเนี่ยมันจะสร้างรายได้ทำให้เศรษฐกิจของ ของคนใน เมืองของเราเนี่ยรวมทั้งพื้นที่ข้างเคียงด้วยในจังหวัดของเราเนี่ยเติบโตนะครับ งานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็ควรจะจัด อีเวนต์ให้มันให้มันใหญ่ผมก็มองว่าสนามยิงปืนบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างที่เราสามารถแกะมาใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างนึงอย่างตอนนี้อาคารโรงพยาบาลพุทธโสธรอาคารหลังใหม่ซึ่งจะเป็นศูนย์โรคหัวใจด้วยกำลังใกล้จะเสร็จนะครับอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องที่จอดรถของผู้มารับการรักษาหรือว่ามาเฝ้าผู้ป่วยเนี่ย หรือมาหาหมอต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากมายเลยสนามเทนนิสที่มันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆตอนนี้เทศบาลก็มีสนามเทนนิสแห่งใหม่อยู่แล้วนะครับที่ปรับปรุงใหม่อยู่ หลังสนามฟุตบอลเทศบาลของอบจ.ก็มีซึ่งมันไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากผมมองว่าสนามเทนนิสตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของกรมการปกครองเนี่ยเราสามารถขอเพื่อมาทำเป็นอาคารจอดรถนะครับเพื่อมารองรับ โรงพยาบาลพุทธโสธรของเรามันจะใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับเป็นต้น นโยบาย นะครับต่างๆในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมที่มีอยู่ในเมืองของเราเนี่ยนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงหน้าฝนนะครับเรื่องของ สุขภาพนะครับของผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับแล้วก็เด็กเล็กในชุมชนเนี่ยผมก็มีนโยบายที่เราควรจะจัดหน่วยแพทย์หน่วยพยาบาลเคลื่อนที่เนี่ย ของกองสาธารณสุขเทศบาลเราเองเนี่ยไปทำการตรวจ check up ร่างกายของบุคคลเหล่านี้ตามชุมชนต่างๆเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ความแข็งแรงให้กับชุมชนนะครับ รวมทั้ง สิ่งหนึ่งที่มันขาดไม่ได้เลยคือเรื่องสวัสดิการของข้าราชการนะครับแล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานในเทศบาลแน่นอนว่า ความสุขของประชาชนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมาจากส่วนหนึ่งมาจากการทำงานการดูแลทุกสุขของเจ้าหน้าที่ของข้าราชการของเทศบาลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูนะครับของโรงเรียนเทศบาลทั้งสองแห่ง นะครับศูนย์เด็กเล็กเอ่ยหน่วยงานทั้งหมดของเทศบาลล้วนมีส่วนสำคัญในการที่ดูแลเพราะนั้นขวัญกำลังใจของบุคคลเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับสวัสดิการเนี่ยที่เราดูจาก กรมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขามีระเบียบเรื่องการให้โบนัสแก่พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีนะครับก็มันจะมีเกณฑ์อยู่ตามระเบียบสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องเอาออกมาใช้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับ พนักงานและข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนของเรา มันจะส่งผล เป็นกงล้อแหละถ้าพนักงานข้าราชการ มีขวัญกำลังใจที่ดีทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะส่งผลไปสู่ประชาชน ในพื้นที่เป็นต้นครับ ก็ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นการเลือกตั้ง ซ่อมนะครับแทนตำแหน่งที่ว่างลงนะครับของนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรานะครับผมอยาก เรียนเชิญนะครับพี่น้อง ประชาชนนะครับทุกรุ่นเลยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตที่ตัวเองอาศัยอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองนะครับคือตำบลหน้าเมืองเนี่ยคือเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราใครที่บัตรประชาชนดูแล้วตำบลที่เราสังกัดอยู่เนี่ยคือตำบลหน้าเมืองอยากให้ไปใช้สิทธิ์นะครับเลือกคนที่เหมาะสมนะครับมาเป็น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ นะครับในพื้นที่ของเราในจังหวัดของเรานะครับ ก็ฝากเบอร์สามนะครับผมกัปตันโป้งไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยครับ ผมพร้อมที่จะ ทำหน้าที่นะครับในการบริหาร เมืองฉะเชิงเทราของเราให้ดีกว่านี้ผมเชื่อว่าเปลี่ยนได้ครับ